คุณวิโรจน์ครับตึกที่ผมให้ไปหานี่มีที่ไหนพอจะน่าสนใจบ้างไหมครับ
ที่นี่นะครับคุณเสกสรร
อืม
ตึกโครงการใหม่ใกล้ BTS สถานีหมอชิต
วันนี้น่าสนใจนะครับเนี่ย มีเบอร์ติดต่อด้วยนะครับเนี่ยเดี๋ยวคุณวิโรจน์ลองติดต่อไปก็ได้ครับ
ให้ผม ได้เลยครับเดี๋ยวผม นัดให้
โอเคครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอันนี้โครงการตึกโต๊ะตึกตึกใกล้สถานีรถไฟฟ้าหมอชิตหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อพอดีเห็นประกาศทางแฟนเพจนะครับว่าประกาศให้เช่า สนใจที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสะดวกนัดคุยวันไหนได้บ้างครับ
ขอเป็นวันพรุ่งนี้บ่ายโมงได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับสะดวกนัดเจอที่ไหนบ้างครับ
สามารถเข้ามาที่ออฟฟิศได้เลยค่ะ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เข้าไปนะครับ
ได้ค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณเสกสรรเชิญนั่งได้เลยค่ะ ขอบคุณที่สนใจตึกโต๊ะตึกตึกของเรานะคะ วันนี้คุณเสกสรรสนใจโครงการไหนดีคะ
พอดีว่าสนใจที่จะเช่าตึกบริเวณที่ใกล้เคียงกับสถานีรถไฟฟ้าหมอชิตนะครับพอจะมี โครงการไหนบ้างครับ
คือตึกของเรานะคะมีหลายแบบหลายราคาค่ะมีงบประมาณที่คุณเสกสรรตั้งไว้ไหมคะ
พอดีว่ายังไม่ได้ตั้งงบประมาณที่ชัดเจนนะครับ มี ราคาไหนบ้างครับ
สักครู่นะคะ งั้นคุณเสกสรรคิดราคาเช่าไว้ที่เท่าไหร่คะ เราจะได้หาที่มันเหมาะสมกับงบประมาณของคุณด้วยค่ะ
คือที่ผมดูไว้นะครับต้องการที่จะเช่าตึกในราคา300,000 บาทเป็นตึกสองชั้นนะครับ
ค่ะราคาที่คุณเสกสรรเสนอทางโครงการเรามานะคะก็คือมีตึกใกล้สถานีรถไฟฟ้าหมอชิตค่ะเป็น350,000 บาทต่อเดือนค่ะเป็นราคาที่โอเคกับที่คุณเสกสรรคิดไว้ไหมคะ
350,000 บาทนะครับคุณวิโรจน์ว่ายังไงครับ
มันเกินงบนะครับ
สามารถลดได้อีกไหมครับ
ถ้าคุณเสกสรรสนใจจริงๆนะคะเราลดให้ได้10%เหลือเพียง เท่านี้ค่ะ
315,000 บาทค่ะ
อ๋อมีข้อเสนอที่ดีกว่านี้ไหมครับ
คือถ้างั้นถ้าคุณเสกสรรสนใจภายในอาทิตย์นี้นะคะเรายินดีจะยื่นข้อเสนอส่วนลดให้เป็น15%ค่ะเพราะว่าตอนนี้มีคนสนใจที่จะเช่าตึกเราเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
15%ก็พอรับได้อยู่นะครับเป็นราคาที่น่าสนใจครับ แล้วถ้าผมตัดสินใจที่จะเช่าทั้งสองชั้นเนี่ยในภายในระยะเวลา1สัปดาห์สามารถให้ข้อเสนออะไรเพิ่มเติมได้ไหมครับ
ถ้าคุณเสกสรรสนใจที่จะเช่าทั้งสองชั้นนะคะเราสามารถให้ข้อเสนอที่ดีขึ้นได้ค่ะถ้าทำสัญญาเช่าระยะเวลา5ปีขึ้นไปนะคะเราก็ลดเหลือเพียง270,000 บาทค่ะ
อ๋อเป็นอันนี้เป็นข้อเสนอที่น่าสนใจนะครับ
ค่ะหรือในกรณีที่คุณเสกสรรเช่าตึกเราในระยะเวลาเช่าสัญญา5ปีขึ้นไปนะคะเรามีบริการที่รวมการตกแต่งภายในค่ะแล้วก็ดูแลหลังการขายในระยะเวลาที่กำหนดคุณเสกสรรลองตัดสินใจดูได้ค่ะ
ฟังดูน่าสนใจนะครับถ้า มีบริการหลังการขายแล้วก็มีบริการตกแต่งภายในด้วยเนี่ยทางเรายินดีที่จะทำสัญญาด้วยเลยครับ
สัญญากันค่ะ
ยินดีครับ